สวัสดีครับ พอดีได้รับคำถามมาจากเพื่อนช่างใน Facebook นะครับว่าเราติดตั้งไอตัว Rapid Shutdown หรือ Power Optimizer ดีกว่ากัน แล้วก็เขาไปติดทั้งสองอย่างมันก็จะมีปัญหาในหลังการติดตั้งไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยทาง solarhub เองเนี่ยก็เคยติดทั้ง2อย่างมาแล้ว แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าแต่ละอย่างมันมีข้อดีข้อเสียในมุมมองของ solarhub เองนะครับ ว่ามัน มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวลองดู ทีนี้ต้องก่อนที่จะไปเล่าทั้ง2อย่างเนี่ยเราต้องรู้หลักการเบื้องต้นของอุปกรณ์ทั้ง2อย่างก่อน จริงๆที่เว็บของ solarhub เราเนี่ยก็ได้เขียนรายละเอียดไอตัว ทั้ง Rapid Shutdown แล้วก็ไอ Power Optimizer นะครับทั้ง2อันแล้ว ถ้าใครชอบอ่านก็ลองเข้าเว็บ solarhub.co.th นะครับ ทีนี้มาว่าถึงเรื่อง ไอตัว Power Optimizer นะครับ Power Optimizer เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์เขาเรียกปรับแต่งค่าทางไฟฟ้า ให้เหมาะสมกับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งคนที่คิดค้นเนี่ยเป็นของยี่ห้อ SolarEdge นะครับ เขาคิดมาตั้งแต่ปี 2008 นะครับ ก็ตกเกือบ 20 ปีแล้ว ปีนี้มัน 2024 เพราะนั้นเขาประยุกต์ขึ้นมาเนี่ย ทีนี้ก่อนที่จะมาเรื่อง Optimize เนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยปกติมันจะทำงานที่แรงดันค่าที่เหมาะสมของอินเวอร์เตอร์เช่นขนาดงานบ้านเนี่ยประมาณสัก 100 โวลต์หรือ 120 โวลต์หรือ 150 โวลต์แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นงานขนาดเล็กนะครับ 3K 5K 10 กิโลวัตต์อะไรเงี้ย แรงดันที่มันจะทำงานก็ประมาณนี้ แต่ถ้าสมมุติเป็น อินเวอร์เตอร์ขนาดใหญ่นะครับ เช่น 20K ขึ้นไปอย่างเงี้ยอินเวอร์เตอร์มันก็จะทำงานแรงดันที่สูงกว่านี้ ทีนี้ประเด็นก็คือ แผงแต่ละแผงเนี่ย เมื่อเราต่อมาเนี่ยถ้าแผงเดียวเนี่ยเอาณปัจจุบันนะครับมันก็จะมีแรงดันประมาณสัก 40 โวลต์ เพราะฉะนั้น 40 โวลต์เนี่ยเราจะลากสายบวกลบมาเข้าอินเวอร์เตอร์เลยเนี่ยมันก็จะ ทำงานไม่ได้หรือไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่าแรงดันที่ มันมาเนี่ยมันมาจากความเข้มแสง เพราะฉะนั้นช่วงเช้าเนี่ยความเข้มแสงต่ำเนี่ยกระแสและแรงดันมันก็ต่ำไปด้วยเพราะฉะนั้น ถ้ามีโหลดมาต่อปุ๊บเนี่ยแรงดันมันจะวูบตกเลย กระแสมันจ่ายไม่ได้เพราะจะให้อินเวอร์เตอร์มาทำงานเนี่ยมันก็ต้องมีการต่ออนุกรมกันเพื่อจะได้เพิ่มแรงดันนะครับ ซึ่งกระแสมันไม่ได้เพิ่ม ปกติเราก็จะอนุกรมกันถ้างานบ้านก็ 5 แผง 10 แผงแล้วแต่เพื่อจะเหมาะสมในการติดตั้งอนุกรมกันเนี่ยปกติเนี่ยมันจะมีเหมือนหลักธรรมชาติทางไฟฟ้าว่าเอ้ยถ้าเราอนุกรมกันค่าทางไฟฟ้าทุกแผงเนี่ยมันควรที่จะต้องเท่ากัน เช่นกระแสและแรงดัน เราไปติดตั้งแล้วเนี่ยเกิดมีเงาบังแผง มันก็มีผลให้ ให้ค่าแรงดันของแผงที่โดนเงาบังนั้นเนี่ยมันสูญเสียไปหรือต่ำลง เพราะนั้นกลายเป็นว่าไอ้แผงอื่นเนี่ยมันมีแรงดันมากกว่า มันก็จะ drop ลงตามแผงที่เรา โดนเงาบังเหมือนกันนะครับ ทีนี้พอปี 2008 เนี่ย ทางทีมของ Solar Edge เนี่ยเขาเห็นปัญหาตรงนี้เขาก็มองว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเอาอุปกรณ์สักอย่างหนึ่งไปติดตั้งใต้แผง เพื่อปรับค่าแรงดันให้มันเหมาะสมก่อน แล้วก็ค่อยส่งค่าทางไฟฟ้าอันนั้นเนี่ยมาที่ตัวอินเวอร์เตอร์ เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มา เขาเรียกว่า power optimize หรือ power optimizer นะครับหรือเราเรียกกัน optimize optimize ก็ไปติดทุกแผงเลย มันก็จะปรับค่า สมมุติบางแผงเนี่ยมีการ อะไรโดนเงาบังหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแหละทำให้ค่าทางไฟฟ้ามันลดต่ำลง ทีนี้ไอตัว Optimize เนี่ยมันก็ตัวอื่นๆเนี่ยมันก็จะช่วย ปรับแรงดันให้เหมาะสม แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่ อินเวอร์เตอร์ทำงานแปลงเป็นไฟ AC ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอันนี้คือ ข้อดีของเขาแต่ว่ามันก็จะต้องมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับอันนี้คือ power optimize ข้อดีอีกอย่างก็คือมันสามารถที่จะ control หรือเพราะว่าเราไปติดตั้งใต้แผงมันอยู่แล้ว ทุกแผง อันนี้กรณีถ้าเป็นงานขนาดเล็กนะครับ3K 5K มันก็เป็น 1 ต่อ 1 1 แผงต่อ Optimize 1 ตัว แต่ถ้าเป็นงานขนาดใหญ่อาจจะ 1 Optimize แล้วก็ดูแล 2 แผงนะครับ ทีนี้ข้อดีของมันอีกอย่างคือระบบมอนิเตอร์หรือระบบควบคุมเนี่ยมันก็สามารถทำได้เป็นลายแผงเลย เพราะนั้นระบบมอนิเตอร์เขาเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นลายแผงเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างมอนิเตอร์ของ Solar Edge นะครับที่จะเห็นเป็นกำลังการผลิตเป็นลายแผงเลยนะครับ ข้อดีอีกส่วนหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ Power Optimize เนี่ยมันติดใต้แผงแล้วเนี่ยมันก็แค่เอาสาย string เนี่ยก็คือสายไฟจากแผงมาเข้าจาก ก่อนที่จะ รวม string ลงไปอินเวอร์เตอร์มันก็จากแผงเนี่ยไปเข้า Optimize Optimize ตัวที่ 1 ก็ไปเข้า Optimize ตัวที่2ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งไอตัว Communication หรือระบบสื่อสารมันเนี่ยเราไม่ต้องไปเดินสายเพิ่มมัน เพราะนั้นเขาใช้เทคนิคแบบเหมือน modulate สัญญาณเข้าไปในสาย PV string เลย เพราะนั้นเรื่องการ commute หรืออะไรเนี่ยมันก็เราก็ไม่ต้องไปวุ่นวายที่จะต้องไปเดินสาย commute เพิ่มเติมอีก มันก็ใช้สาย PV หรือสายไฟ DC โซล่าเลยนะครับ มันก็ยัด commute เข้าไปในนั้นนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของเขาส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันก็อาจจะมีเขาเรียกมี bad contact เราก็จะต้องอาจจะถ้าติดตั้งดีนะครับ การไปเปลี่ยน Optimize มันก็น้อยลง สมมุติยกตัวอย่างติดสักเมกหนึ่งเนี่ย ถ้าเราติดตั้งดีมัน Optimize ก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนสัก 2-3 ตัวเดือนหนึ่งนะครับก็มีเสียบ้าง แต่ถ้าสมมติเกิดเราติดตั้งไม่ดีมีความชื้นที่ ข้อต่อเยอะหรือ bad contact เยอะอะไรเงี้ย เปอร์เซ็นต์การเสีย Optimize มันก็จะเยอะขึ้น เราก็ต้องวิ่งเปลี่ยน อันนี้ก็คือมีข้อดีข้อเสียแหละครับแต่ถ้าติดตั้งดีมันก็โอกาสที่ Optimize เสียมันก็น้อยลง แล้วก็รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็มีการพัฒนาทำให้เสียน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น 1 ต่อ 1เนี่ยไม่ค่อยเสียนะครับ แต่เป็น1ต่อ 2 จะว่าเยอะหรือเปล่าก็พอสมควร ครับอันนี้ก็คือของในส่วนของ Power Optimize แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติเกิดเขาเรียกเกิด accident หรืออะไรเนี่ย เราสามารถปิดอินเวอร์เตอร์พอปิดอินเวอร์เตอร์ปั๊บเนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้อของ Solar Edge เนี่ย Optimize แต่ละตัวเนี่ยมันจะลดแรงดันให้เหลือแค่ 1 โวลต์เท่านั้น เพราะฉะนั้นค่าแรงดันที่มันลงมาข้างล่างเนี่ยมันก็ค่อนข้างต่ำสมมุติ string หนึ่งเราติด 20 ตัวมันก็จะมีแค่ 20 โวลต์ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ไปเข้าหลักเกณฑ์ของ เขาเรียกฟังก์ชันของ Rapid Shutdown คือลดแรงดันได้ภายใน 30 วิให้ต่ำกว่า 80 โวลต์ในรัศมีไม่เกิน 1 ฟุตเพราะฉะนั้นอันเนี้ย Optimize มันก็จะ cover หรือครอบคลุมของ ฟังก์ชัน Rapid Shutdown เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเราก็ไปตัดปิดอินเวอร์เตอร์หรือจะติดตั้งไอตัว Emergency Switch ด้านล่างได้ ถ้าเกิด Accident ว่าไฟไหม้อย่างเงี้ยเราก็ไปตัด แล้วพนักงานดับเพลิงก็จะได้ฉีดอะไรฉีดน้ำป้องกันไฟไหม้ได้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ Power Optimize ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องไอตัว Rapid Shutdown นะครับ ก็ ทางวสทเองเนี่ยก็ออกมาตรฐานว่าควรที่จะต้องมีอุปกรณ์ตัดก็คือ Rapid Shutdown เนี่ยทีนี้ต้องมาเข้าใจก่อนว่า อันนี้เป็นรูปคร่าวๆจริงเนี้ยที่เว็บของ solarhub เนี่ยอธิบายเรื่อง Rapid Shutdown 4 ตอนนะครับ ลองเข้าไปอ่านดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น เราอนุกรมแผงกัน 5 แผงเนี่ยถ้าแรงดันไฟฟ้าของมันก็ประมาณสัก 200 ถึง 250 โวลต์ DC นะครับ ทีนี้เขาก็กลัวว่าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยพนักงานดับเพลิงฉีดขึ้นมาปุ๊บตรงนี้มันมีแรงดันแล้ว แรงดันไฟฟ้าแล้วมันทำให้ทำอันตรายกับพนักงานดับเพลิงนะครับ แล้วก็เราตัดไฟฟ้าไม่ได้ก็เขาบอกว่าต้องติดอุปกรณ์ตัวหนึ่งแบบตัดไฟจากบนหลังคา แบบทันทีทันใดก็เลยเรียกว่า Rapid Shutdown ก็สักตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็จะมีเงื่อนไขมีปรับประยุกต์มาเรื่อยนะครับ ก็จนปัจจุบันก็คือ ในขอบเขตรัศมีแผงเนี่ยไม่เกิน 1 ฟุตเนี่ย จะต้อง มีการตัดวงจรได้ภายใน 30 วิ แล้วก็แรงดันไฟฟ้าไม่เกิน 80 โวลต์ เพราะฉะนั้นก็เสมือนณปัจจุบันเนี่ย แต่ละแผงเนี่ยมันก็จะมีแรงดันเกิน 40 โวลต์แล้ว เพราะฉะนั้นพอตัดปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่า ทุกแผงเนี่ยเราควรที่จะต้องมี Rapid Shutdown นะครับ ใต้แผงก็คือตัดวงจรได้ โดยสั่งตัดจากด้านล่างในอาคารนะครับ ไม่ได้บนหลังคานะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ Rapid Shutdown ทีนี้ช่วงแรก ๆ ที่วสทออกมาเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ออกมาจำหน่ายเพื่อจะรองรับไอตัว Rapid Shutdown เพียงแต่ว่า หน่วยงานรัฐเนี่ยยังไม่ได้นำมา บังคับใช้ แต่ว่าก็เมื่อ จำไม่ได้ว่าปี 65 หรือ 6 เนี่ยก็ทางพพ.หรือกรมพัฒนาและอนุรักษ์พลังงานเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าจะติดตั้งอินเวอร์เตอร์ตั้งแต่ 200 กิโลวัตต์ขึ้นไปเนี่ยก็คือมันจะต้องขอใบอนุญาตภค2หรือใบอนุญาตผลิตพลังงานควบคุมเนี่ยคุณจะต้องติด Rapid Shutdown ตั้งแต่กรกฎาคม65 นะถ้าจำไม่ผิดนะ คุณจะต้องติดไอตัว Rapid Shutdown เพราะฉะนั้นแต่ถ้างานบ้านเนี่ยยังไม่ได้บังคับแต่ในอนาคตเนี่ยยังไม่แน่ใจ แต่ว่าวสท.เขามีกำหนดมาแล้วว่า ทุกหลังควรต้องมีแต่ว่าขึ้นอยู่กับหน่วยงานรัฐจะนำมาบังคับใช้หรือเปล่า แต่ณปัจจุบันเนี่ยพพ.ก็บังคับใช้ตั้งแต่ 200 กิโลวัตต์ขึ้นไปแล้ว ทีนี้ก็มีคน มีบริษัทที่เขาเอามา ผลิต Rapid Shutdown มา แล้วก็ทางทีมเราก็เคยไปติดตั้ง แยกเป็น 2 อย่างแล้วกันนะครับ ไอตัว Rapid Shutdown เนี่ย ดูจากการติดตั้งแล้วกันนะครับ ผมแยกเป็นอย่างนี้ พอดีกำลังเขียนบทความเผื่อใครชอบอ่านนะก็แบบแรกเนี่ยวิธีการติดตั้งไอ้ Rapid Shutdown เนี่ยแบบมีสาย หมายความว่าเราติดตั้งตัวมันคล้ายๆกับไอตัว Optimize เลย เพียงแต่ว่ามันไม่มีฟังก์ชัน พวกมอนิเตอร์หรือว่าบางยี่ห้ออาจจะมีแล้วนะครับอย่างแรกก็คือ เราไปติดตั้งเนี่ยก็เหมือนเอาสาย string เข้าผ่านไอตัว Power Optimize แล้วก็เราต้องมีสายไฟ DC 24 โวลต์เป็น supply ไปจ่ายให้กับไอตัว Rapid Shutdown ด้วย ทีนี้มันก็เกิดความยุ่งยากและกลายเป็นว่าเฮ้ยเราลากสาย string สายไฟลงไป หาอินเวอร์เตอร์เสร็จเนี่ยเราจะต้อง เดินสายไฟ DC แรงจ่ายจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไปหา Power Optimize อันนี้เป็นยุ่งยากเลย ซึ่งเราทีมเราติดตั้งขนาดติดตั้งแบบ ติดตั้งเขาเรียกอะไรบนคอนกรีต slab หรืออันเนี้ยการเดินสายก็ยุ่งยากแล้ว มันจะต้องไปเพิ่มงานแล้วก็ใส่ท่อแล้วสายเนี่ยอายุการใช้งานสายจะเดินท่อใช้สายอะไรเนี่ยโอ้มันก็มีความยุ่งยากอยู่ แล้วก็สายเนี่ยมันก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อบางอันเนี่ย อาจจะ สาย DC supply ลงจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนไปจ่ายให้กับ Optimize เนี่ยทำเป็นสาย power supply 1 ชุด support ได้ 40 ตัวของ Rapid Shutdown เพราะนั้นถ้าสมมุติมี 80 ตัวก็ต้องเดินไป 2 ชุด มี100กว่าตัวก็อันนั้นก็เพิ่มจำนวนไปตามนั้นเป็นความยุ่งยากในการติดตั้งพอสมควร ทีนี้ที่เราติดตั้งไปเนี่ยมันก็มีปัญหารุ่นแรก ๆ เหมือนกัน แต่ว่าไม่บอกนะว่ายี่ห้ออะไร มันก็เกิดเหมือนพอไปติดตั้งปั๊บเนี่ย มันกลายไปเพิ่มจุดต่อ มันก็มีจุด bad contact มีทำให้ร้อน แล้วก็รุ่นแรก ๆ อาจจะออกมาไม่ดี ในการวิจัยพัฒนาของเขา มันก็ทำให้ร้อนเอา thermoscan ไปส่องดูอ่ะ มันเกิดปัญหาว่ามันร้อน เกิดขึ้นไปยัน 8-90 องศา เพราะนั้นเราก็ต้องถอดออก แต่ก็มีรุ่นใหม่ที่มา พัฒนาได้ดีขึ้นแล้วโอเคก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า เราก็ไม่ติดดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันไม่ถึง 200 กิโลวัตต์ ก็จริงๆไม่ได้โดนบังคับให้จะต้องติด แต่ว่า ทาง owner อยากจะลองติดดู ทีนี้ก็ เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ แต่ว่าเขาก็ไม่ติดแล้ว อันนี้คือรุ่นที่แบบรุ่นแรกที่ต้องมีสายนะครับ ทีนี้ณปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบเขาเรียกว่า Power Line Communication หรือ PLC อันเนี้ยไม่ต้องเดินสาย supply จากข้างล่างไปหาไอตัว Rapid Shutdown ก็ ใช้สาย string เลยนะครับ แล้วก็ มันก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะ หลักการทำงานเหมือนกับ Power Optimizer ก็คือส่งสัญญาณสื่อสารเนี่ย Communication เนี่ยเข้าไปในสาย string เลย แล้วก็สั่งตัดจากด้านล่างได้ โดยสั่ง ผ่านไอ้ commu จาก ที่ยัด modulate เข้ามาในสาย string นะครับ เพียงแต่ว่าสาย string ที่เราลากไปเนี่ยเราจะต้องไปเข้าไอตัวเหมือน CT ของเขาอะCT ของเขา ที่สำหรับเหมือน demodulate ออกมาเพื่อจะ detect ว่าอ๋อเราจะตัดไฟจากข้างล่างตอนไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะอันนี้เป็นแบบอันนี้แบบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เพราะนั้นถ้าใครจะลองใช้อันนี้ก็ลองใช้ดูนะครับ แต่ว่าผมลองเอามาติดตั้งที่ออฟฟิศโซล่าฮับแล้วเนี่ยช่วงแรก ๆ มันดูมันก็ยังเออเอออยู่ แต่ว่าณปัจจุบันอาจจะมีการ เขาเรียกอะไร วิจัยพัฒนาได้ดีขึ้นแล้ว เพราะว่า ต้องเข้าใจว่ามันจะพอ modulate เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่า error อยู่พอสมควรบางทีตัดแล้วมันไม่ยอมต่อก็มีนะครับ หรือว่าต่อแล้วไม่ยอมตัดก็มี แต่ว่า ช่วงหลังนี้น่า จะพัฒนาดีขึ้นก็ลองไปใช้ดู แต่ว่าทางเราเองเนี่ยยังไม่ได้ติดให้กับทางลูกค้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเน้นว่ากลัว ปัญหาหลังการขาย เราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย จะใช้ Rapid Shutdown เนี่ยเราจะ เขาเรียกอะไรเพิ่มตังค์อีกหน่อยเป็น Power Optimizer ดีกว่านะครับ อันนี้ในมุมมองของ solarhub เองนะครับ แต่ยี่ห้ออื่น อาจจะพัฒนาดีขึ้นแล้วก็ได้ เพราะว่าเรามองว่า Optimizer เนี่ยมันพัฒนามาเกือบ 20 ปีแล้วเกือบ 17-18 ปีแล้ว แล้วก็มันก็แค่แก้ไขจุดบกพร่องมาพอสมควรแล้ว แล้วก็มันก็มีฟีเจอร์อย่างอื่นที่มอนิเตอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครอบคลุมใน ฟังก์ชัน Rapid Shutdown ด้วย แล้วก็ อันนี้คนขายไอตัว Rapid Shutdown อย่าว่ากันนะ อันนี้เป็นข้อมูลของมุมมองของเราเองนะครับ แต่ว่าก็มีเห็นบางยี่ห้อเนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นมีการ สามารถวัดอุณหภูมิได้แล้วก็มอนิเตอร์ได้อย่างของยี่ห้อ NEP เรื่องไงเนี่ยครับ ยี่ห้อ NEP เนี่ยแล้วก็รู้สึกทาง Idea Field นะเขาเป็นคน อะไรตัวแทนจำหน่ายอยู่ก็ลองไปติดต่อทาง Idea Field ดูเผื่อเขาจะมีชุดทดลองให้ลองใช้ดูนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ก็ ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นมุมมองของเราเองว่าส่วนใหญ่เราก็จะไปทาง อัพเป็น Power Optimize ดีกว่าสำหรับมุมมองเรานะครับแต่ว่ามันก็ข้อเสียคืออาจจะต้องเพิ่มตังค์ขึ้นมา ครับ โอเคแล้วปัจจุบันเนี่ย มันไม่ได้มีเฉพาะ Solar Edge อย่างเดียวมันมียี่ห้อ Sungrow ยี่ห้อหัวเว่ยที่ มี Power Optimize ใส่ได้ ก็ลองไปเลือกดูนะครับ โอเค ขอบคุณครับ